คนได้สังเกตเห็นผู้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ขัดใจกันอยู่นาน แต่สุดท้ายก็ได้ข้อสรุป ไปดูคนที่ขอความช่วยเหลือ โดยไม่ค่อยเต็มใจกันนัก เมื่อมาถึงมันกลับเป็นเกาะกลางน้ำที่ว่างเปล่า และเรือที่กำลังล่มอยู่ ยังไม่ทันหายสงสัย ทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างโจมตีเรืออย่างรุนแรง จนเรือพัง พวกเขาเลยต้องรีบขึ้นฝั่งที่ใกล้ที่สุด ในขณะที่ทุกคนกำลังฟังวิทยุขอความช่วยเหลือกันอยู่นั้น คุณเอเวอเรสต์ก็โดนลากลงน้ำไปโดยที่ไม่มีใครรู้ตัว หันมาอีกทีก็เห็นเพียงแค่หางของเจ้าจระเข้ยักษ์ ทุกคนช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้ แต่ไม่นานนิวกับคอลลินก็เหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย แต่การมาครั้งนี้ก็เหมือนทำให้เจ้าของอาณาเขตไม่พอใจ พุ่งเข้าใส่เรือของนิวและคอลลินพังไม่เป็นท่า เป็นนิวที่โผล่ขึ้นจากน้ำมาและรีบว่ายเข้าฝั่ง แต่คอลลินนั้นไม่รอด ตกกลางคืนมาระดับน้ำยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ